ข้อมูลจาก SBS เล่มที่ 108 มุมตอบคำถามของอาจารย์โอดะ คำถามคือ มอร์แกน เขาไม่ใช่นกที่มาจากเผ่ามิงใช่ไหมครับ อาจารย์โอดะตอบ ที่เผ่ามิงนั้นไม่มีนกและเผ่านี้เป็นเผ่าที่มีแต่สัตว์ขนนุ่ม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมอร์แกนถึงไม่ใช่เผ่ามิง แต่เขาเป็นมนุษย์ที่กินผลปีศาจและอยู่ในโหมดไฮบริดตลอด เป็นผลปีศาจสายโซออน โทริโทริ นก โมเดลอัลบาทรอสร่างมนุษย์ของเขาจะมีหน้าตาอย่างไร สรุปมอร์แกนไม่ใช่นก แต่เป็นมนุษย์ที่กินผลปีศาจเข้าไป แล้วเขาก็อยู่ร่างไฮบริดตลอด แฟนๆวันพีชมีใครเคยคิดไว้ว่ามอร์แกนต้องเป็นมนุษย์ที่กินผลปีศาจเข้าไปบ้าง